สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์สมีทีเด็ดหนึ่งคู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์สจะแนะนำในลีกสวีเดนนะครับ คู่ระหว่างฮักเคนนะครับ พบกับโกเทนเบิร์กครับ คู่นี้เตะกันเวลา สองทุ่มพอดีนะครับ เรามาดูฟอร์มทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ เอาเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับฮักเคน สิบนัดหลังสุดนะครับ มีสูงแรกอยู่ทั้งหมด เจ็ด เกมครับ มีแค่ สาม เกมเท่านั้นที่ไม่มีสกอร์นะครับ แล้วเรามาดูทีมเยือนนะครับ อย่างโกเทนเบิร์กนะครับ นี่ครับ สิบ นัดหลังสุดมีทั้งหมด แปด เกมนะครับ มีแค่ สอง เกมเท่านั้นครับ ที่ไม่มีสกอร์ครับ ฟันธงครับ บิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกในราคาครึ่งควบลูกนะครับ และตอนนี้นะครับเว็บที่บิ๊กจอร์สเล่นอยู่มี สอง เว็บนะครับยูฟ่าโมฟันครับนี่ครับ เพราะอะไรครับ เพราะนี่ครับเพื่อนๆสังเกตดูจะมีค่าน้ำที่มากที่สุดกว่าเว็บอื่นๆนะครับ ราคาน้ำจะแพงกว่าเว็บอื่นๆครับ และส่วนอีกเว็บหนึ่งนะครับที่บิ๊กจอร์สเล่นอยู่ครับ เอ เอ็ม บี นะครับ นี่ครับ เอ เอ็ม บี เพราะอะไรครับ เพราะมีเกมมากกว่าพันเกมนะครับ ให้เราเลือกเล่น มีเยอะจริงๆครับ เอ เอ็ม บี และทั้งสองเว็บนี้นะครับ มีโปรครับตอนนี้ฝากแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ มีฟรีอีก ห้าสิบ บาทนะครับ และมีคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ และ บิ๊กจอร์ส มีกลุ่ม วี พี นะครับ กลุ่ม วี พี ของ บิ๊กจอร์ส นี่ครับ มีทั้งการวิเคราะห์บอล เทคนิคการเดินชิปบาคาร่า รูเล็ต ไพ่หวย มีหมดทุกอย่างครับ อยู่ในกลุ่ม บิ๊กจอร์ส ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม วี พี บิ๊กจอร์ส นะครับ แอดไลน์หา บิ๊กจอร์ส ได้เลยครับ ไลน์ บิ๊กจอร์ส นะครับ J O W S underscore แปดสิบแปด นะครับไลน์ส่วนตัว บิ๊กจอร์ส แอดไลน์หา บิ๊กจอร์ส แอดเข้ากลุ่มได้เลยครับ เข้ากลุ่มฟรีครับ และสำหรับวันนี้ บิ๊กจอร์ส ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ บิ๊กจอร์ส ด้วยนะครับ สวัสดีครับ